ตัวละคร 6 ดาวของมันก็ต้องมี skin สวยๆ ก็อยากได้ แต่ว่าไม่อยากเติมแพง แนะนำร้านนี้เลย ร้าน PowerPay เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย เพราะร้านเปิดมาแล้วมากกว่า 4 ปี สามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้เลย ขอบอกเลยว่าเสียงแอดมินน่ารักมาก เอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม Lucia Alpha กันนะครับ ก็ผมเลือกเป็นตู้นี้นะ รับประกันได้ Lucia Alpha แน่ๆครับที่ 60 โรนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 1995 นะ ตั๋วดำนะครับ แล้วก็มีอยู่ในนี้ 2,750 นะครับ ก็เดี๋ยวกดก่อนละกันครับ 10 โลนะครับ เอาละนะทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ 10 โลแรกครับ Lucia Alpha จะมาเลยหรือไม่นะ เอาละนะ ไปแล้วนะ ป๊าบ 5 ดาว <laughs> มาลุ้นเดี๋ยว 5 ดาวจะมากี่ตัว โอ้
おはようございます、指揮官。
ตัวซ้ำลูเซียเอ
地球を取り戻すため、今日も頑張ります。
อยากได้ตัวใหม่ครับ เพราะว่าเอาไปลง Phantom Facade มาสักตัวไหม 5 ดาว โอ้ยเยี่ยมเลยมาตัวหนึ่ง
今回の外出任務、
ลียังไม่มี
そんなに時間がかかるものですか？
สวย อย่างเงี้ยแหละค่อยปลอบใจหน่อย โอเค ได้ลีมาตัวหนึ่งครับ ถือว่าโอเคเลย เฮ้ยอัลฟาเอก็ยังไม่มีนี่หว่า เฮ้ย เจ๋ง ทางนี้เยี่ยมเลย สวยๆ เอาละทุกคนครับ ต่อกันที่โลที่ 20 นะฮะ น้อง Lucia Alpha จะมาหาเราก่อนการันตีหรือไม่นะครับ ไปแลกตั๋วก่อนนะ เอาละทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โลที่ 20 น้อง Lucia Alpha มาหาพี่เถอะนะ จะได้มีไว้กดอาวุธต่อ โอ้ จบแล้ว ไม่มา มาลุ้นนะ5 ดาวได้ตัวอะไร โอ้มาตัวเดียวได้มั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว ขอเป็นตัวที่ยังไม่เคยมีได้ปะ
おはようございます、
โอ้ซ้ำ
指揮官。
ลูเซียอัลฟา
地球を取り戻すため、
ไม่ใช่ลูเซียอัลฟาลูเซียเอ
今日も頑張ります。
ตัวเดียว ยังไม่ได้คามุยเลยอะ โอเคครับทุกคน โรที่30ครับไปต่อกันเลยละกันนะ แลกตั๋วก่อนนะครับ เอาละนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโลที่30นะครับ ขอได้น้อง Lucia Alpha มาก่อนเถิดนะ น้อง Lucia Alpha ฟับ สีส้มไหม โอ้โหไม่มาเลยว่ะ คงไม่ได้แล้วแหละเอาจริงๆนะ การันตีแล้วถ้าอย่างเงี้ย มาลุ้นครับ5ดาวได้ตัวอะไรขอเป็นคามุยเอเหอะ โอ้มาตัวเดียวด้วย
指揮官と共に戦えるって思うと
เอ้ยคามุยเอ
力が湧いてきたぞ。
สวย เยี่ยมครับ อย่างน้อยเป็นตัวที่เรายังไม่เคยมีนะ โอเค เยี่ยม เอาละ โลที่40แลกก่อน เอาละนะ Lucia Alpha โอ้โห ไม่มาเลยครับ
私はいつでも命令を待っています。
ลูเซียบี อีกสักตัวไหม เออ
指揮官はルールを超越する力を秘めている。
เอ้ย วาตานาเบ้เยี่ยมเลย สวย
しかも。
อย่างน้อยได้5ดาว2ตัวหน่อย วาตานาเบ้ไม่เคยมีนะครับ เอาล่ะถ้างี้ไปต่อให้จบเลยแล้วกันนะ ล้างตู้ไปเลยนะ จบไปทุกคน โลที่50ครับ จบไป เอาล่ะ let's go มันก็ต้องล้างตู้แล้วล่ะนั่นแหละ จบไปครับล้างตู้ อันนี้มาตัวเดียวด้วยเนี่ย
エネルギー補充の時間です。
เบียงก้าเหรอ
指揮
เอาละครับล้างตู้แล้วเรียบร้อย เรากดทีละหนึ่งดีกว่าเนาะ กดทีละหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อมาก่อนนะ เอาละ โลที่51ครับ ลุย ต่อเนื่องเลย โลที่52ครับ โลที่53ไป โอ้โหม่วงหมดเลย โลที่54นะครับ ม่วงมาเลยครับ โลที่55โอเค56โอ้โหม่วงหมดเลย ไม่มีทองเลยอ่ะ 57โอ้โห สุดจัด58แล้วนะ ไม่มีทองเลยบ้าบอมาก59ครับ ไป กดแบบไม่ต้องคิดอะไรละอย่างงี้ เอ้ย เอ้ยโอเคมีมาปลอบใจ
指揮官はルールを超越する力を秘めている。
<laughs> วาตานาเบ้ เอาละการันตีแล้วทุกคน เรียบร้อยครับ ได้ Lucia Alpha ละ ลุย
急用がないのであれば
เย
出撃してください。
้ 1โลมีจริงทุกคนสุดยอด <laughs> 1โลมีจริงว่ะโอ้โหสุดยอด เยี่ยมไปเลยครับ1โลมีจริง <laughs> โอ้โหโอเคได้ Lucia Alpha มาแล้วครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย
やっぱりナナミは
นี่เปลี่ยนตัวสักนิดนึงครับ
私と接触すればするほど
นี่
感染の可能性が高くなるわよ。
ได้มาแล้ว โอเค
それでいいの？
เอาละครับ ก็หมดไปทั้งหมด 60 โรพอดีครับ ก็ <laughs> rate การันตีพอดีเป๊ะเลยครับสำหรับ Lucia Alpha นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ